ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ ช่องไหนครับวงในเผยสมาคมฟุตบอลใกล้ได้เจ้าใหม่ถ่ายแทน true นะครับ แหล่งข่าววงในครับเผยว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับใกล้ที่จะได้ผู้ถ่ายทอดสดไทยลีกเจ้าใหม่ที่จะมารับช่วงต่อจาก truevision นะครับและแย้มว่าจะถ่ายฟรีที่ทีวีดิจิทัลนะครับจากการที่ truevision ประกาศว่าจะขอถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและสองถึงแค่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม ตามสัญญาทำให้สมาคมฟุตบอลครับต้องเร่งหาผู้ถ่ายทอดสดเจ้าใหม่ที่จะมารับช่วงต่อจาก truevision ในการถ่ายทอดสดให้จบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ล่าสุดแหล่งข่าววงในครับได้เปิดเผยแล้วว่า ขณะนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลกำลังเดินหน้าเจรจาอย่างเต็มที่และใกล้ที่จะได้ผู้ถ่ายทอดสดไทยลีกเจ้าใหม่แล้ว แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นเจ้าใดครับและจะให้ค่าลิขสิทธิ์จำนวนเท่าไหร่แต่ก็มีข่าวหลุดออกมาว่าแฟนบอลชาวไทยจะได้รับชมการถ่ายทอดสดไทยลีกแบบฟรีๆผ่านทางช่องทีวีดิจิทัลครับช่องใดช่องหนึ่งอย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องโปรแกรมการแข่งขันคาดว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดเผยออกมาให้ทุกคนได้รับทราบกันครับ แต่ก็มีแย้มว่าในช่วงแรกถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม จะเตะกันค่อนข้างถี่ครับเพื่อให้จำนวนแมตช์ครบหนึ่งในสามตามที่ truevision ได้จ่ายเงินงวดแรกสี่ร้อยล้านบาทมาแล้วครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ